ครับถ่ายขายตัวนี้ให้นะครับ เป็นเกียร์ทดนะครับ ขนาด หกสิบ วัตต์ อัตราทดก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ทดแล้ว หนึ่ง นาที จะหมุนอยู่ราวๆ สิบสอง รอบต่อนาทีนะครับ หมุนอย่างเงี้ยฮะ สิบสอง รอบต่อนาที เอากระดาษออกให้ดูนะครับ แปะ แปะให้เห็นชัดขึ้นเฉยๆนะครับ หมุนที่ สิบสอง รอบต่อนาทีนะครับ กินกระแสอยู่ที่จุดหกแอมป์นะครับ ศูนย์จุดหก กับทางหมุนได้นะครับ ตำแหน่งกลางคือหยุด ตำแหน่ง อันนี้ก็คือหมุนอีกด้านหนึ่งนะครับ ต่อเป็นสวิตช์ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับ ซ้ายขวา หมุนที่ สิบสอง รอบต่อนาทีนะครับ อัตราทด หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหก แอมป์นะครับ ยี่ห้อORIENTALนะครับ จากญี่ปุ่น ถ่าย test ให้ดูตามนี้นะครับ ลูกค้าถึงเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ ก็คือทำให้อย่างนี้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ มีสเตอร์ให้นะครับ ชุดสเตอร์ติดมาอย่างนี้เลยนะครับ ถ่าย test ให้ดูตามนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งต่างๆประกอบให้ครับ สวัสดีครับ